กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ F1 อีกแล้วครับ จบไปแล้วครับกับการแข่งขันที่เม็กซิโกกลางปี เรียกว่าเป็นสนามที่แบบดุเดือดเลือดพล่านมากนะ คือผมเนี่ยก็ตั้งตาดูตั้งแต่ตี 3แต่ก็ดูไม่จบนะหลับไปก่อน สักตี 4นี่โอ้เริ่มไม่ไหวแล้ว ไปก่อนซะละ นะ ก็มาตามดูย้อนหลังอีกนิดนึง โอเค ก็ผู้ชนะอันดับหนึ่งครับ ตกเป็นของ Lando Norris โอ้ก็เรียกได้ว่า Lando Norris เนี่ยโชว์ฟอร์มเทพมากสำหรับการแข่งขันที่เม็กซิโกกลางปีนี้ ต่อมาได้อันดับ 2 ครับเป็นชาร์ลส์เลแคลร์อันดับ3 Max Verstappen เรียกได้ว่าเป็นสนามที่การแข่งขันที่ดุเดือดมากนะ ผมดูช่วงแรกนี่คือมันมาก แล้วผมจะมาวิเคราะห์ช็อตสำคัญต่างๆ และกันในการแข่งขันที่เม็กซิโกกลางปีนี้ ตอนนี้ครับจากการชนะของ Lando Norris ที่เม็กซิโกนี้ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันดับตารางคะแนน ตอนนี้ผู้ที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนนชิงแชมป์โลกเนี่ยก็คือ Lando Norris ครับ ซึ่งห่างจากอันดับ 2 อย่าง Oscar Piastri เนี่ยแค่1แต้ม ส่วนอันดับ 3 ที่ห่างกับ Max Verstappen เนี่ยก็ห่างอยู่ 36 แต้ม ก็เรียกว่า 36 แต้มเนี่ยด้วยความ peak ของ Max Verstappen ใน race หลังๆที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากการเปิดขึ้นฤดูกาลหลังที่ผ่านมาเนี่ย 36 แต้มของ Max Verstappen ที่ห่างกันอยู่เนี่ยถือว่าห่างกันไม่เยอะเลยครับสำหรับแลนโดกับ Max นะ หากดูจากฟอร์ม Max ในหลังจากเปิดครึ่งฤดูกาลหลังมานี้อ่ะซึ่งในการแข่งขันหลักผู้ที่ทำเวลา fastest lap ก็เป็นตัวของจอร์จรัสเซลครับ1นาที20 วิจุด052 เรียกได้ว่าในการแข่งขันวันนี้เนี่ยแลนโดนอริสโชว์ฟอร์มเทพมากตั้งแต่การ qualify เลย เวลาการ qualify ของแลนโดนอริสเนี่ย1นาที15วินาทีจุด586 เรียกว่าโหดมากๆสำหรับที่เม็กซิโกนี้ด้วยความที่สนามเม็กซิโกเนี่ยครับมันเป็นสนามที่มีความสูงเหนือทะเลเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 2.2 กิโลเมตรทำให้มันเป็นสนามที่มีอากาศเนี่ยมีความเบาบาง ความหนาแน่นของอากาศเนี่ยน้อยทำให้ตัวรถเนี่ยครับต้อง set up แบบ high downforce กันซะส่วนใหญ่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคนที่ดู F1 เนี่ยน่าจะเข้าใจละแต่บางคนอาจจะงงอยู่ว่าไอการที่แรงกดอากาศมันน้อยเนี่ยความหนาแน่นของอากาศมันน้อยเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง 1. การระบายความร้อนของตัวรถครับมีผลที่เม็กซิโกนี้ ซึ่งเราก็เห็นจากปัญหาของคาร์ลอสไซที่เหมือนจะมีปัญหาเครื่องยนต์เนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็มาจากความร้อนเหมือนกันใน race นี้ แล้วก็ใน race นี้เนี่ยมันด้วยความที่สนามเนี่ยแรงกดอากาศมันน้อยมาก ต้องใช้ setup แบบ very high downforce maximum downforce เนี่ยขนาดว่าใช้ maximum downforce แล้วเนี่ยแต่ว่าในทางตรงยาวก่อนเข้าโค้งแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำความเร็วกันระดับ 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบเป็นเรื่องธรรมดามากเลย เรียกว่าความยากของสนามนี้คือมันหนึ่งมันมีโค้งที่มีความเร็วต่ำและความเร็วกลางเนี่ยค่อนข้างเยอะ โค้ง High Speed แบบ Flat Out เนี่ยก็มีให้เห็นบ้าง แต่ว่ารูปแบบของสนามเนี่ยก็มันไม่ค่อยเอื้อให้สามารถทำ Flat Out แบบกดคันเร่งเต็มที่ได้ สักเท่าไหร่ ต้องมีผ่อนต้องมีchange เกียร์ลงบ้าง ก็เรียกว่าจะเป็น flat out ที่ไม่ได้เร็วมากเป็นเหมือนจะเป็นกลางๆแล้วกัน ส่วน S curve เนี่ยก็เรียกว่าโอ้เป็นการเข้า S curve ที่มาเร็วจากตอนแรก แล้วก็มาเบรกหนักเบรกแรง รถเนี่ยมันมาเร็วมาก ถึงแม้จะ set up แบบ very high downforce แถมการจะเข้าโค้งเนี่ย downforce มันไม่ค่อยมีเนี่ยมันจึงทำให้เกิดการสไลด์ของล้อค่อนข้างง่ายทำให้ล้อหมุน ล้อปัด ล้อฟรีเนี่ยค่อนข้างง่ายทำให้การเข้าโค้งเนี่ยการหักหน้าพวงมาลัยมีความสำคัญมากๆทำให้racing line ในการขับในสนามนี้เนี่ยจะค่อนข้างพลิกแพลงได้ยากหน่อยเพราะว่า downforce เนี่ยมันต่ำครับ การจะเข้าเลนนอกฉีกเข้าในเนี่ยมาเร็วแล้วจะมาตัดเลนนอกเข้าเนี่ยบางทีมันยากนะโอกาสที่ล้อหลังจะเสีย grip เนี่ยแล้วล้อหลังถลายเนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับสำหรับสนามนี้นะแต่ว่าก็เป็นการแข่งกันที่ดุเดือด ก็เรียกว่าเดี๋ยวผมจะมาขอวิเคราะห์ประเด็นหนึ่งก่อนละกัน เป็นประเด็นที่โค้งแรกของ Max Verstappen ที่มีประเด็นในช่วงการออกสตาร์ทนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนเนี่ยเรามาดูภาพช้ากันหน่อย จังหวะการออกสตาร์ทของที่มีประเด็นกัน ช่วงการออกสตาร์ทครับ เราก็จะสังเกตว่าชาลส์เลแคลร์เนี่ยขึ้นมาปิดทันเซอร์ไว้ ทันเซอร์ก็พยายามจะแซง ส่วนแลนโดเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีครับ ก็พุ่งไปไกลละ จังหวะนี้ครับแม็กซ์เนี่ยใช้slipstream เจอ dirty air นิดๆ ก็บุ่นขึ้นมาแซงจอร์จรัสเซลได้ ไปเรื่อยๆครับ ก่อนที่จะเกิดจังหวะที่แม็กซ์เนี่ยพยายามจะเร่งแซงตัวของทันเซอร์ลูอิส ส่วนชาลส์เลแคลร์เนี่ยก็พยายามจะบุ่นเลนในก็โดนบีบทั้งทันเซอร์ลูอิสแม็กซ์เนี่ยมาเร็วมากครับ จน เลย braking zone ไปไกลนะ มาเบรกล้อล็อกตรงจุดแบบโอ้ราวๆแบบ 50 เมตรเนี่ย ซึ่งในการขับในสนามนี้เนี่ย การเบรกระยะขนาดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะครับ มัน late brake มากและเบรกหนักเกินไปจนมันไม่ได้แล้วอ่ะ มันสุดสุดgrip ที่มีละ จนล้อหน้าล็อกเนี่ยโค้งไม่เข้าจนต้องออกไปด้านนอกเลยครับ ซึ่งหลังจากจังหวะเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มีตัวของชาลส์เลแคร์เนี่ยเรียกว่าหลุดออก track ไป แล้วก็ไป บุนกลับเข้ามาก็ไปคืนตำแหน่งให้แลนโด ส่วนตอนนี้จังหวะนี้เนี่ยก็เป็นตัวของจอร์จรัสเซลก็โวยวายนะเฮ้ยแม็กซ์แบบหลุด track ออกไปทำไมไม่คืนตำแหน่งให้ผมมั่งอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร ทีนี้ผมจะมาขอวิเคราะห์ช็อตนี้กันหน่อยว่าทำไมแม็กซ์เวอร์สแตปเปนเนี่ยจากการโน้ตไว้ของทางสจวตเนี่ย จะมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าเพราะอะไรแม็กซ์เวอร์สแตปเปนช็อตนี้มันถึงไม่ต้องคืนตำแหน่งให้กับจอร์จรัสเซลนะหากเปรียบเทียบกับกรณีของฮันเซอร์ลูอิสบ้างเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาย้อนดูช็อตนี้กันนิดนึง เราจะมาวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ว่าทำไมแม็กซ์เวอร์สแตปเปนเนี่ยมันถึงไม่ถูกโทษอะไรเลย โอเค เราจะเห็นว่าแม็กซ์เวอร์สแตปเปนในช็อตนี้เนี่ยเขาสามารถขึ้นแซงตัวของจอร์จรัสเซลได้แล้วนะ หากเราดูจากภาพช้า คือเหตุผลที่ผมมองว่าทางสจวตตัดสินใจไม่ลงโทษแม็กเวอร์สแตปเปนเมื่อเทียบกับกรณีของท่านเซอร์ลูอิสเนี่ย เนื่องจากเราต้องทำความเข้าใจเรื่องของลายการขับในสนามนี้ในโค้งแรกกันนิดนึง คือตัวแม็กซ์นะครับสามารถแซงจอร์จรัสเซลได้ก่อนถึง braking zone นะ ซึ่งโซนการเบรกใน Racing Line ปกติในสนามเม็กซิโกนี่นะ ใน F1 ยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ 110 เมตร ก่อนเข้าโค้ง หรือบางคนอาจจะไปเบรกที่ 100 หรือ 90 แต่ 90 นี่ถือว่า late brake มากละ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ก่อน 100อ่ะลองเปรียบเทียบดูกับแลนโดนะ อันนี้หากเราสังเกตตรงป้ายสีขาวเล็กๆเนี่ยไม่รู้เห็นกันไหม มันคือป้าย 150 เมตรนะครับ อ่ะเราสังเกตว่าแลนโดขี่เลยละต้นไม้บังอยู่ สีน้ำเงินเนี่ยคือป้าย 100 เมตร อ่ะหากเราดูจากภาพช้าดีเนี่ยแลนโดเริ่มเบรกละ ในขณะที่แม็กซ์มาเบรกตรง 50 นี้ ก็ล้อล็อกไปตามระเบียบครับ คือเหตุผลที่ผมมาวิเคราะห์ตรงนี้ก็คือแม็กซ์เนี่ยสามารถขึ้นแซงจอร์จรัสเซลได้ก่อนถึง braking zone และผมวิเคราะห์ว่าหากเรามองในมุมมองของ race control นะ ผมคิดว่าถ้าในจังหวะนี้มันไม่ได้ชุลมุนมากนะแม็กซ์ที่ขึ้นแซงจอร์จรัสเซลได้ในช็อตนี้เนี่ยเขาจะสามารถเข้าระยะเบรกใน braking zone ได้ทันก่อนที่รถจะมาเบรกล้อล็อกหลุด track แบบนี้ คือหมายความว่าหากเราตัดภาพว่าแม็กซ์ขึ้นแซงจอร์จรัสเซลได้ก่อน 110 เมตร คือก่อนช่วง 150 เมตรก่อนด้วยซ้ำหากเรามองจากมุมเนี่ย จริงๆแม็กซ์เนี่ยเบรกทัน ผมมองว่าแม็กซ์อยู่ในจุดที่ได้เปรียบแล้ว และจอร์จรัสเซลไม่ใช่คู่กรณีของแม็กซ์แล้ว ถือว่าแม็กซ์แซงสำเร็จแล้วครับ หากเราวิเคราะห์แบบนี้นะ ซึ่งก็ผมก็คิดว่าเห็นด้วยที่แม็กซ์ไม่ได้ถูกลงโทษในช็อตนี้ คือผมคิดว่าคู่กรณีของแม็กซ์ในช็อตเนี่ยควรเป็นท่านเซอร์ลูอิสหรือชาลส์เลอแคลร์มากกว่าด้วยซ้ำส่วนจอร์จรัสเซลเนี่ยคิดว่าไม่อาจละแล้วการกระทำของแม็กซ์เนี่ยที่เรียกว่าพอหลุด track ออกไปแล้วเนี่ยครับก็มีความพยายามแบบไม่ได้รีบกลับเข้ามาทีไปลงหญ้าไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปผ่านเนินทรายมานิดนึง เจตนาของแม็กซ์เนี่ยก็ดูจะไม่กระทำการน่าเกลียดเกินไป ก็การลงโทษโดยธรรมชาติของ track อยู่แล้ว ไปลงหญ้าลงทรายมา ก็ผมเลยคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำให้แม็กเวอร์สแตปเปนในช็อตนี้เนี่ยไม่ได้ถูกลงโทษอะไร ไม่ได้ถูก time penalty เหมือนท่านเซอร์นะ ก็โอเค จะว่าลำเอียงกับแม็กซ์ไหมก็ก้ำกึ่งอยู่นะ ก็นี่ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงเป็นดราม่าเมื่อในกรณีของแม็กกับท่านเซอร์กันอยู่ อ่ะเรามาดูช็อตที่ท่านเซอร์มีประเด็นกับแม็กซ์กันหน่อย คือช็อตนี้เนี่ยท่านเซอร์เนี่ยมาคือท่านเซอร์เนี่ยยังไม่ได้แซงแม็กผ่านไปชัดเจนนะ มันอยู่ในสถานะเคียงข้างกันอยู่ แล้วท่านเซอร์เนี่ยก็มาเบรกเบรกหนักเบรกล้อล็อก ตรงนี้จากการที่มาเร็วมาแรง ก็ tail brake ไม่ทัน ก็ล้อหน้าซ้ายล็อกไป ก็เรียกว่าพอมันโค้งไม่เข้าแล้วก็ตัดสินใจเบี่ยงออกซ้ายเลยนะ การกระทำตรงนี้ของท่านเซอร์เนี่ยผมคิดว่ามันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ คือการกระทำตรงนี้ของท่านเซอร์เนี่ยผมมองว่ามัน จริงท่านเซอร์ก็ผมคิดว่าเขาพยายามจะเลี้ยวเข้าไปก็ได้นะ แต่เลือกที่จะตัดออกมาพอตัดออกมาเนี่ยที่มันเป็นประเด็นระหว่างทาง Race Director ที่ทำให้ท่านเซอร์เนี่ยมีปัญหาโดนโทษ time penalty 10 วินั่นเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นลาย track ตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วการออก track limit ตรงเนี้ยนักขับเนี่ยครับต้องไปขับลอดไอ้เส้นสีขาวนี้เล็กๆเนี่ยไอ้ทางเห็นจุดปะสีเหลืองไหมนักขับจะต้องมาเลี้ยวเข้าไอ้เส้นสีขาวตรงนี้นะแต่ท่านเซอร์กลับเลือกไม่เลี้ยวเข้าไปครับ ตอนแรกเหมือนจะเลี้ยวเข้าไปละ อาจจะ หน้ามันดื้อนะ understeer ก็เลยตัดสินใจลงหญ้าเลยแล้วกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ท่านเซอร์เนี่ยโดนโทษ time penalty 10 วินะ คือท่านเซอร์เนี่ยไม่เรียกว่าไม่ปฏิบัติตาม track ทางไกด์เนี่ยที่มันมีไว้ให้ ซึ่งเอาจริงผมคิดว่าท่านเซอร์เนี่ยขี่ตามเนี่ยอาจจะไม่โดนโทษ 10 วินะ อาจจะโดนน้อยกว่านี้ อาจจะโดนโทษแค่คืนตำแหน่งด้วยซ้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แต่ถ้ามาเทียบกับความแฟร์ของแม็กที่ไปพุ่งออกหญ้าไปเมื่อกี้มันเกิดการชั่งน้ำหนักมันเกิดการตั้งคำถามนะครับก็ผมดูตอนนั้นนะผมเอ๊ะเลยนะรู้สึกเหมือนกันแต่ตอนดูสดอยู่ตอนนั้นยังไม่หลับอ่ะเอ๊ะมันน่าคิดนะ แต่หากเรา มาคิดในมุมมองของ Race Director บ้างเนี่ยก็คือไอ้ที่มันต้องคืนให้จอร์ดอย่างเงี้ยคือแม็กเนี่ยเขาแซงจอร์ดมาในจุดที่แบบมันสำเร็จแล้วอ่ะแล้วมันก่อน braking zone ด้วยซ้ำแต่ท่านเซอร์เนี่ยเรียกว่าไปตีคู่กับแม็กซ์อยู่แล้วก็ไปออก track แบบนี้แถมยังไม่ปฏิบัติตามเส้นทางที่เขา mark ไว้ให้อีก ก็เรียกว่าโดน 10 วิก็เข้าใจได้ครับเข้าใจได้นะ ถือว่ามาคิดย้อนตามดูดีๆเนี่ย มันก็ถือว่าไม่ได้ลำเอียงอะไรขนาดนั้นนะโอเค ถือว่ายอมรับได้อยู่ในตอนนั้นนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากท่านเซอร์อาจจะรู้สึกไม่แฟร์แต่ผมคิดว่าถ้า เขาได้มีโอกาสได้มาย้อนดู replay หรือมาวิเคราะห์จริงๆเนี่ยเขาน่าจะยอมรับได้อยู่ว่ามันเพราะอะไรเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเคลียร์นะ วิเคราะห์ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมคิดว่าที่เป็นประเด็นในมุมมองของ ท่านเซอร์ลูอิสแฮมิลตันที่ตอนนั้นเขาอาจจะหงุดหงิดไปหน่อยเฉยโอเค ก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆครับสำหรับเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นกันที่ Mexico GP และเดี๋ยวนี้ผมจะมาขอมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือกรณีของ Oscar Piastri ในสนามที่เม็กซิโกเนี่ยเอาจริงๆก็ดูจะมีจังหวะที่แซงคิมมี่แซงจอร์ดนะคือช่วงหนึ่งมันมีช่วงที่จอร์ดเนี่ยเขาขอสลับตำแหน่งกับคิมมี่เพื่อขึ้นไปแซงตัวของโอลิเวอร์แบร์แมนแต่สุดท้ายเนี่ยทีมตัดสินใจช้าไปหน่อย gap มันห่างเยอะขึ้นจอร์ดก็ไล่ไม่ทันก็มาติดหลังคิมมี่แต่สุดท้ายเนี่ยจอร์ดก็ยอมคืนตำแหน่งให้กับคิมมี่นะก็จอร์ดเขาบอกว่าถ้าไม่สามารถขึ้นแซงตัวของโอลิเวอร์แบร์แมนได้เนี่ยเขาจะยอมคืนตำแหน่งให้กับคิมมี่แอนโตเนลลี่โอเคก็เคลียร์กันไปครับสำหรับ Mercedes เอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นของ Oscar Piastri ที่ สถานการณ์ตอนนี้ดีกว่า คือ Oscar Piastri ตอนนี้เนี่ยตามหลัง 1 คะแนน ซึ่ง 1 คะแนนเนี่ยแทบไม่มีผลเท่าไหร่ละ คือมันสามารถพลิกกันได้ตลอด คือถ้าออสการ์ตอนนี้ที่ดูจะออกทะเล ตั้งแต่ไปมงกำแพงที่บาคูมาก็ดูจะออกทะเล ยังหาทางกลับฝั่งไม่เจอ ไม่รู้ว่าสนามหน้าจะเป็นยังไงที่เซาเปาโล ส่วนที่เซาเปาโลเนี่ย Maxverstappen ก็ปีที่แล้วก็เรียกว่าไต่อันดับจากท้ายๆขึ้นมาจนชนะกลางปีได้เนี่ยแม็กซ์เนี่ยถือว่าเก่งมากในสนามหน้า ซึ่งผมคิดว่าแม็กซ์เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นโพเดียมอันดับหนึ่งที่สนามหน้า ส่วนกรณีของ Oscar Piastri ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปแลนโดจะทำได้ดีกว่าไหม ซึ่งตอนนี้แลนโดก็ดูจะเข้ามือกว่ามากๆอ่ะแล้วมาทีนี้เนี่ยด้วยความที่ออสการ์ตึงเครียดกันมาก หากออสการ์เนี่ยไม่สามารถคว้าแชมป์ในปีนี้ได้สำเร็จกลายตกเป็นของแม็กซ์หรือแลนโดเนี่ยนะสมมุตินะไม่ว่าจะเป็นแลนโดหรือไม่ว่าจะเป็นแม็กซ์ออสการ์ชวดแชมป์ไปก็มันอาจจะประเด็นต่อยอดที่นำไปสู่การแตกหักที่มากขึ้นนะ ไม่รู้ยังไงแมคคาเรนก็ดูยังไงหากออสการ์อยากจะย้ายทีมไหมก็เอาเรามาวิเคราะห์ว่าถ้าออสการ์เนี่ยอยากจะย้ายทีมเนี่ยมันมีทีมไหนบ้างที่น่าสนใจต้องมามองในมุมมองของออสการ์กันด้วยสักนิดหนึ่งสมมุติว่าออสการ์อยากจะย้ายทีมเนี่ยผมมองว่าจากการที่ปีนี้เนี่ยเขาโชว์ฟอร์มระดับลุ้นแชมป์แล้วเนี่ยผมคิดว่าหากเขาจะย้ายทีมเนี่ยเขาต้องอยากย้ายไปอยู่ในทีมใหญ่ที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ หากเราพูดถึงทีมใหญ่ที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เนี่ยก็จะมีFerrari Mercedes Red Bull อีก 3 ทีมนอกเหนือจาก McLaren แล้วทีนี้เนี่ยผมคิดว่าจากประเด็นความขัดแย้งกับ Lando Norris ในปีนี้หากเขาอยากจะย้ายทีมนะผมเชื่อว่าเขาอาจจะต้องอยากย้ายไปแล้วอยู่ในสถานะมือหนึ่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหากเขาย้ายไป Red Bull ไปคู่กับ Max ผมคิดว่าสุดท้ายมันก็จะลงอีหลอบเดียวกับเหมือนแลนโดเหมือนเดิมเขาจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งและถึงแม้เขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีก็จะมาไล่บี้สู้กับแม็กอีกก็เรียกว่าผมคิดว่าแม็กเนี่ยคงหนักกว่าแลนโดอีกนะ <laughs> จะไปเรดบูล ส่วน Ferrari โอ้โห Ferrari นี่ผมว่าเขาไม่แพ้ Red Bull เลยผมคิดว่าในขนาดมีท่านเซอร์ลูอิสนะมีชาลส์เลอแคลร์บารมีแชมป์7สมัยของท่านเซอร์ลูอิสเนี่ยชาลส์เลอแคลร์นี่ไม่ยอมน้อยหน้าเลยครับเรียกว่าโอ้โหสนามที่แล้วนี่ก็คือมีช็อตที่ชาลส์เนี่ยพยายามป้องกันท่านเซอร์นะเอาจริงๆถ้าชาลส์จะเข้า pit ตอนนั้นเนี่ยในสนามที่แล้วนะที่ออสตินเนี่ยปล่อยท่านเซอร์แซงไปก็ได้โอ้โหขนาดจังหวะนั้นเนี่ยยังจะบังท่านเซอร์อ่ะก็ผมคิดว่า moment นี้ก็ออสการ์ไป Ferrari ก็ไม่พ้นอีหลอบเดียวกับแมคคาเรนเหมือนกันก็จะไปตึงเครียดกับชาลส์เลอแคลร์ ก็เพราะฉะนั้นครับทีมที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะแล้วมีแนวโน้มมากที่สุดแล้วผมคิดว่าแฟร์จากการชั่งน้ำหนักนะคือไม่ได้มีข่าวจากที่ไหนเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะเราลองมองในมุมมองของออสการ์แล้วก็ทีมแมคคาเรนทีมที่มีโอกาสเป็นไปได้ที่สุดนะจากการชั่งน้ำหนักด้วยเหตุผลนะ Mercedes ผมมองคิดว่าเป็นทีมที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดหากเรามองจากเหตุผลว่าหากออสการ์ต้องการเป็นมือหนึ่ง เราลองคิดภาพว่า Mercedes กับ McLaren แลกตัวกันระหว่างจอร์จ รัสเซลกับ Oscar Piastri จอร์จ รัสเซลไปขับคู่กับแลนโด นอริส ส่วน Oscar Piastri มาเป็นมือหนึ่งที่ Mercedes คู่กับมือรองอย่างคิมี่อันโตเนลลี่แถม Mercedes ยังเป็นทีมใหญ่พอที่จะลุ้นแชมป์ได้ทีมทุนหนาซึ่งหากเราดูจากทีมใหญ่ทั้งหมดจาก option ที่ออสการ์อยากได้เนี่ยเป็นทีมใหญ่ที่ต้องลุ้นแชมป์และต้องเป็นมือหนึ่ง Mercedes เป็นทีมณตอนนี้ที่น่าจะให้ได้มากที่สุดแลกตัวจอร์จรัสเซลไปแมคคาเรนผมคิดว่ามันน่าคิดนะหากเรามานั่งโต๊ะเจรจาสมมติจินตนาการว่านั่งโต๊ะเจรจากันมี แมคคาเรนกับ Mercedes นะจริงๆก็เป็นแมคคาเรน Mercedes อยู่แล้ว Mercedes AMG Petronas มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยยังไงสนใจ แลกออสการ์กับจอร์จเราไหม เฮ้ยเดี๋ยวผมให้จอร์จคุณเอาออสการ์มาให้ผมเดี๋ยวผมจ่ายค่าฉีกสัญญาออสการ์ให้เลย ซึ่งออสการ์เนี่ยก็ไปต่อสัญญาจริงๆต่อสัญญากับทีมแมคคาเรนเนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดนะถึงปี 2028 เลยนะ ก็อยู่คร่าวๆอีกหลายปีอ่ะอีกหลายปีก็แต่ด้วยความที่จำนวนสัญญาของออสการ์เนี่ยคือตอนนี้ค่าตัวของออสการ์เนี่ยมันไม่ได้สูงในระดับโอ้โหห่างกันเยอะหากเทียบกับชาลส์เลแคลร์จอร์จรัสเซล แลนโดนอริสคือน้อยกว่าจอร์จรัสเซลอ่ะแล้วน้อยกว่าหลายคนอีกที่ไม่ได้อยู่ทีมใหญ่ผมคิดว่าหากเราจะเจรจาค่าฉีกสัญญาของ Oscar Piastri เนี่ยจำนวนเงินน่าจะไม่สูงมากผมคิดว่ามีความเป็นไปได้แล้วก็ให้จอร์จอ่ะเราลองมองในมุมมองของแมคคาเรนคิดว่าเอาจอร์จมาคู่กับแลนโดเนี่ยดีไหมก็เห็นว่าจอร์จโชว์ผลงานระดับเทพเหมือนกันนะในหลายๆปีที่ผ่านมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับ Mercedes ปี 2022 โอ้จอร์จก็โชว์ฟอร์มดีแล้วก็คะแนนก็อยู่ top ตลอดแล้วมาคู่กับแลนโดส่วน Mercedes ก็เอาออสการ์ไปเป็นมือหนึ่งสมหวังแล้วก็คีมี่ก็เป็นมือหนึ่งจนกว่าคิมมี่จะพัฒนาตัวเองจนมาแซงออสการ์ได้แต่ผมคิดว่าออสการ์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอายุการขับ F1 ยังไม่เยอะนะคือยังมีอนาคตอีกไกลยังขับ F1 ได้แค่3 ปีอยู่เลย ก็ถ้ามาอยู่กับ Mercedes ก็ผมคิดว่าจับเซ็นสัญญายาวๆได้นะหรืออาจจะปีต่อปีตามสไตล์ของ Toto Wolff ผมคิดว่าประเด็นที่เขาเซ็นสัญญาปีต่อปีด้วยเนี่ยมันน่าคิดเหมือนกันนะตอนแรกมันมีข่าวประโคมที่เหมือนจะจีบ Maxverstappen นะแต่ผมคิดว่าออสการ์คุ้มกว่าเพราะมันมีกรณีที่มันเคยมีคนไปถามคริสเตียนออเนอร์ว่าเอ้ยถ้าแม็กซ์ย้ายทีมเนี่ยคุณอยากหาใครคริสเตียนออเนอร์ยังบอกเลยว่าผมอยากได้ Oscar Piastri คือผมคิดว่าระดับผู้นำของหลายๆทีมเนี่ยผมคิดว่าก็คงมอง Oscar Piastri คือระดับคริสเตียนออเนอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยของเซบาสเตียนเวทเทลหรือเป็นยุคสมัยแชมป์4ปีติดของแม็กซ์เนี่ยหรือการเลือกแม็กซ์ขึ้นมาอยู่ทีมใหญ่เนี่ยผมคิดว่าเขาตาถึงอยู่นะสำหรับคริสเตียนออเนอร์และการที่คริสเตียนออเนอร์เอ่ยชื่อ Oscar Piastri ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่การพูดแบบ ลอยๆแน่นอนคิดว่าเขาอาจจะเห็นจากฟอร์มการแข่งขันแล้วก็ผมคิดว่าระดับเป็นผู้นำทีมขนาดนั้นนะเขาไม่ได้แค่ดูฟอร์มการแข่งอย่างเดียวผมคิดว่าเขาน่าจะไปหาข้อมูลถึงขั้นสถิติเวลาหรือ telemetry การขับของออสการ์นะเพื่อมาวิเคราะห์วิธีการเอาชนะซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเห็นว่าออสการ์เนี่ยมีของจริงๆอ่ะถึงเอ่ยชื่อออสการ์ขึ้นมา แล้วก็อายุการขับยังอยู่กับ F1 ไปได้อีกหลายปีแล้วหาก Mercedes จะตอนนี้เป็นทีมใหญ่ทีมเดียวที่น่าจะยื่นข้อเสนอนี้ให้กับออสการ์ได้แล้วก็ผมคิดว่าถ้าจอร์จได้ไปแมคคลาเรนเหมือนกันจอร์จก็น่าจะพอใจเพราะหนึ่งได้ไปอยู่ทีมใหญ่ที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เงินหนาพอผมคิดว่าจอร์จก็ win เหมือนกันนะหากจะเทียบกับเอาจอร์จไปอยู่ทีมเล็กทีมอื่นผมคิดว่าจอร์จคงลงไปยากแล้วอะมาอยู่จุดทีม Mercedes แล้วอะถ้าจะย้ายก็คงต้องแบบแมคคลาเรนเนี่ยสมน้ำสมเนื้ออยู่สำหรับจอร์จส่วนออสการ์มาอยู่ Mercedes ก็ได้เป็นมือหนึ่งสมใจอะโอเคก็วันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆสำหรับการจบเม็กซิโกกลางปีไปเท่านี้ครับใครชอบครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ